คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
ไม่ห่วงอะไรเลย แต่ปัจจุบันยังมีหึงหวงอะไรอยู่ไม่มีค่ะไม่ค่อยมีแต่แรก มี
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรทักษามหารวยนะฮะ ซึ่งในงวดที่แล้วนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูสถิติกันก่อนนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูเลยแล้วกันนะครับ ดูสถิติย้อนหลังก่อนเนาะก่อนที่เราจะเชื่อสิ่งใดนะครับกับสูตรทักษามหารวยนะครับ ผมจะแสดงสถิติให้เห็นทั้งหมดนะครับ ผมแสดงเห็นสถิติคร่าวๆนะครับในงวดก่อนหน้านี้นะครับ ทักษามหารวยที่พฤหัสที่1ตุลาคม63นะครับ ที่เลขรางวัลมัน ดูในตารางทักษะของตารางทักษะ503 709 แล้วก็เลขรองคือเลข2เลข1เมื่อนำเอามาประกบคู่แล้วก็จะได้จับคู่ในตัวล่างนะครับ50 53 57 5 59 52 51 03 07 09 02 01 37 39 32 31 79 72 71 91 92 21นะครับ อันนี้กันในส่วนของเลขเบิ้ลอันนี้ส่วนของเลขหลักร้อยนะครับ โดยใช้เราใช้ในส่วนของ เลขกำลังวันมาใช้ในสารมาใส่ในส่วนของตัวเบิ้ลนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของหลักร้อยนะครับ แต่ในงวดนี้มันออก893แล้วก็59 93 93มา39มา93นะครับ59มาตรงๆ อันนี้2ตัวล่างนะครับ เลขกำลังวัน358นะครับ อันนี้ของ1ตุลาคมนะครับเรามาก็ ศุกร์ที่16ตุลาคมศุกร์ที่16ตุลาคมนะครับ อันนี้ตารางทักษะ6 1 6 6 1 7 4 1 3แล้วก็เลขรอง8และ0นะครับ เมื่อนำมาจับคู่ก็จะได้คู่นี้ 64 61 67 68 60 41 47 43 48 40 17 13 18 10 73 78 70แล้วก็38 30 80นะครับอันนี้การเลขเบิ้ลโดยใช้เลขกำลังวัน นะครับศุกร์ที่16นะครับ634นะครับก็กันเป็นในส่วนของตัวเลขเบิ้ล นะครับแล้วก็กันในส่วนของตัวในส่วนของหลักร้อยนะครับในงวดนี้ออก051แล้วก็38 38มา2ตัวล่างนะครับ ต่อมาทักษามหารวยของอาทิตย์ที่1พฤศจิกายน63ครับเลขกำลังวัน574นะครับ เรามาดูกันนะครับ เลขหลักคือ852แล้วก็352นะครับไม่มีตัวเลขรองนะครับ จับคู่รวยก็จะได้83 86 85 82 35 36 32 56 52 62นะครับ เลขเบิ้ลครับก็จะเป็น55 77 44นะครับแล้วก็ เราเอาเลขกำลังวันมากันนะครับ เลข4ครับมาในหลักร้อยในวันนี้ นะครับ4มันออกเลยนะเดี๋ยวดูก่อน404นะครับออก40นะครับเราดูเลขกำลังวันนะครับ ออก40แล้วก็มาหลักร้อยนะครับ มาหลัก10ล่างแล้วก็มาหลักร้อย แล้วก็มา ข้างบนนะครับเลข4มาแรง นะครับต่อมาเราดูทักษะมหารวยครับของ16พฤศจิกายน63ครับเลขกำลังวัน493นะครับเราดูในตารางทักษะก่อน961 265เลขรองครับ2แล้วก็8แล้วก็5นะครับ จับคู่รวยครับเรามาจับคู่รวยจากตารางทักษะก่อนนะครับก็เป็น96 91 95 92 98 61 65 62 15 12 18 52 58 28นะครับจับในตารางทักษะก่อนนะครับแล้วก็มาดู นำเลขกำลังวันครับ มาจับเป็นตัวเปิ้ลเลย 44 99 33 4xx 9x 3x นะครับ ในงวดนี้ออก661แล้วก็46นะครับ661แล้วก็46นะครับ เลข61ครับมา61นี่ครับถ้าใส่ตัวเบิ้ลไปตัว661ก็มา3ตัวครบ3ตัวเลยแต่ว่าอันนี้มา61ตรงๆนะครับ2ตัวบน นะครับข้างล่างไม่มานะครับอ้อ เลขกำลังวันมานะเลข4นะฮะแต่ว่าในตรงจับคู่นี้ไม่มีนะครับโอเคต่อมาเราก็มาดูในส่วนของ ทักษะมหารวยครับของ1ธันวาคม63ครับเลขกำลังวัน374นะครับเรามาดูกันนะครับ เลขหลักในตารางทักษะ3 7 8 5 7 4แล้วก็เลขรอง0และ1นะครับนำมาจับคู่จากในตารางทักษะก่อนนะครับ จับคู่เลยในตารางทักษะได้3 7 3 8 3 5 3 4 3 0 3 1 7 8 7 5 7 4 7 0 7 1 8 5 8 4 8 0 8 1 5 4 5 0 5 1แล้วก็4 0 4 1แล้วก็0 1นะครับ เลขเบิ้ลก็เป็น3 3 7 7 4 4 3x 7x 4x นะครับอันนี้จับจากเลขรางวัลนะครับ นำเลขรางวัลมาใช้ในการคัดในการเลือกซื้อเลข ก็ออก84นะครับ ออก84ตรงๆเลยข้างล่างนะครับข้างบนไม่มานะครับ ต่อมาครับเรามาดูทักษะมหารวยของพุธที่16ธันวาคมนะครับ เลขในตารางทักษะครับ492 598แล้วก็เลขรอง1กับ1แล้วก็5นะครับ พุธที่16ธันวาคมเลขกำลังวัน642นะครับเรามาดู จับคู่รวยในตารางทักษะครับเราจับจากตารางทักษะบนก่อนนะ49 42 45 48 41 4 9 2 9 5 9 8 9 1 2 5 2 8 2 1 5 8 5 1 8 1นะครับเลขเบิ้ล 6 6 4 4 2 2 6x 4x 2x นะครับ เลขกำลังวัน642นะครับรู้สึกนึกว่านี้จะหลุดไปนะครับไม่เข้าเลยนะครับ ถ้าอันไหนไม่เข้าเราก็จะบอกนะครับ เราก็ พูดกันไปตรงๆนี่แหละครับนะ ทักษะมหารวยครับ พุธที่30ธันวาคมครับเลขรางวัล417นะครับเดี๋ยวเราดูในตารางทักษะก่อน492เลขหลัก598นะครับเลขรอง1และ1แล้วก็5นะครับเมื่อจับคู่ลอยก็ได้42 49 42 45 48 41 92 95 98 91นะครับแล้วก็25 28 21 58 51แล้วก็81นะครับเลขเบิ้ล41 44 11 77นะครับจากเลขรางวัล 4x 1x 7x นะครับในงวดนี้ออกอะไร ออก628และ19 628 62 28มาข้างบนตรงครับ91มาตัวกลับครับ นะครับ ของทักษะมหารวยต่อมาครับทักษะมหารวยครับอาทิตย์ที่17มกราคม เลขรางวัล1และ6นะครับ อาทิตย์ที่17นะ เลขรางวัลครับ850แล้วก็452เลขรอง1นะครับจับคู่รวยจากในตารางทักษะก่อนนะครับ85 80 84 82 81 50 54 52 51 04 02 01 42 41 21นะครับ งวดนี้ออกอะไรออก395แล้วก็15 15 2ตัวล่างครับ1551นะครับออก ในอาทิตย์ที่17นะครับ17มกราคม64พูดไปได้63
นะครับต่อมาครับ ทักษามหารวย สักครู่นะครับ ทักษามหารวยจันทร์ที่1 กุมภาพันธ์64นะครับเลขรางวัล479นะครับเลขทักษาในตารางทักษา967แล้วก็465นะครับเลขรองเลข2กับเลข0นะครับ เมื่อนำมาจับคู่จากตารางทักษะก่อนนะครับก็เป็น96 97 94 95 92 90 76 74 75 72แล้วก็70 64 65 62 60 54 52 50 24 20แล้วก็04นะครับ ในงวดนี้ออกอะไรสักครู่ครับ ออกอะไรนะ ออก307ใช่ไหม307แล้วก็972ตัวล่าง นะครับ07มาข้างบนครับ07มาข้างบนนะครับแล้วก็97มาข้างล่างนี่97ข้างล่างมาตรงนะครับ07มา70นะครับโดยเราใช้ในส่วนของเลขรางวัลนะครับ479อันนี้มาตรงเลย7ก็มาแรงแล้วก็เลข4เลข4ไม่มาแต่เลข9มาเลข9มาเลข7มาเลข4ไม่มานะครับเลข7มาข้างบนข้างล่างเลย นะครับ ออกข้างบนข้างล่างต่อมาครับ เลขมันจะเยอะนะครับแต่ว่าบางทีเราเอาไปตัดกับสูตรเก่ามันก็ จะ ดูง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะจะดูตารางทักษะ อ่ะโอเคครับนะมาดูกันต่อครับ ขอเก็บกระดาษก่อน โอเคครับอ่ะ มาดูตารางทักษา มหารวยนะครับ ประจำอังคารที่16 กุมภาพันธ์64นะครับ เลขรางวัล สักครู่นะ เลขกำลังวันเนาะ เลขกำลังวันนะครับเราสามารถนำเอาไปใช้เป็นเลขวิ่งได้นะครับหรือว่านำมาใช้ในการตัดเลขด้วย ก็มีเลข6มีเลข1แล้วก็มีเลข3นะครับ เห็นนะ1 3แต่ว่าเรามาดูในตารางทักษะก่อนว่ามันจับมันจะได้เลขอะไรนะครับ ในส่วนของเราขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับอ่ะ ก็มีเลข9ครับ มีเลข7แล้วก็มีเลข0นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะเลือกชมกันต่อนะครับไปกดในส่วนของปุ่มการกดติดตามก่อนนะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ ติดตามทั้งสูตรเก่าและสูตรใหม่ได้ทันท่วงทีและเวลานะครับ แล้วก็เลขในส่วนถัดมาก็คือเลข5อันนี้เป็นเลขรองเอาเลขหลักมัน970แล้วก็4 4 7แล้วก็2นะครับ เลขรองก็มีเลข5ก็เลข6งวดนี้รู้สึกเหมือนจะตัวเลขจะเยอะนะครับแล้วก็ตัวเลขรองเลข3นะครับ หมดละนะครับต่อมาเราก็นำมา เราก็มาจับคู่ นะครับ เรามาจับคู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแก้ไขนะครับในส่วนของตัวเลขนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นตัวเลขนี้นะครับ3เลขหลักก่อนนะครับ3แล้วก็7แล้วก็8นะครับแล้วก็เลขหลักอีกแถวหนึ่งก็5 7แล้วก็4นะครับอันนี้แก้ไขนะครับ แล้วก็เลขรองก็มี0 0และ1ครับ เลขรอง นะครับเรียบร้อยนะครับแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็จะมาดูในส่วนของ การจับคู่นะครับ เราไปดูในส่วนของการจับคู่นะครับ การจับคู่เลขกำลังวันเหมือนเดิมนะครับ613นะครับเราก็ดูในส่วนของ จับคู่ตารางทักษา นะครับก็จะได้ตัวเลขในส่วนของ จับคู่รวยใช่ไหม จับคู่รวย ก็จะได้เป็นตัวเลขอะไรบ้าง เป็น37 38 35 34 30 31 78 70 74 7 78 70 7 75แล้วก็71แล้วก็แถวตัดมาก็เป็น85 84 80 81 54 50 51 40 41แล้วก็01โอเคนะครับ นี่เลขกำลังวัน613นะครับ แล้วกันในส่วนของเลขเบิ้ลหน่อยละกันนะเลขเบิ้ลนะใส่ของเลขกำลังวันมามี66 11 33 6xx เผื่อมันมาหลักร้อยแล้วก็ 1xx แล้วก็ 3x โอเคนะครับ ก็ถ้า กดในส่วนของปุ่มการกดติดตามนะครับ ท่านก็ มันจริงๆอ่ะมันดูเหมือนตัวเลขเหมือนเยอะนะแต่ว่านำเอาไปตัดกับสูตรตัดนะครับนะ ที่ผมลงให้ก่อนนี้ตั้งหลายสูตรนะครับลองไปดูนะครับเราก็จะรู้ว่าตัดในสูตรของหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยอะไรเงี้ยครับลองไปตัดดู นะครับลองไปเปิดดูได้นะครับทยอยเปิดดูได้ นะครับ ลองศึกษาดูนะครับ ท่านจะได้พบว่าตัวเลขมันจะเหลือน้อยชุดลงนะครับเพื่อที่จะนำเอาไปใช้นะครับ โอเคนี่ครับตารางทักษะมหารวยที่16 กุมภาพันธ์64นะครับโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ตัวเลขนะครับอันนี้เป็นสูตรของสูตรเก่าโบราณนะครับลองนำเอาไปใช้ดูนะครับเผื่อถูกใจท่านแล้วก็นำเอาไปใช้นะครับโอเค นะครับ อันนี้งวดก่อนมันเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับแต่ว่างวดนี้ไม่รู้ยังไงนะครับ ก็ การคำนวณและการประกบคู่อันนี้ก็มันเป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะครับให้ท่านเลือกนำไปใช้นะครับ ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับรู้ก่อนแล้วก่อนกับสุดหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ